ครับ สวัสดีครับวันนี้ มารีวิวสมุนไพร ต้นหน่อยเนาะ อ่านี่เนาะต้น ใบอวบใบ หนานี่ หนาขนาดเลยนี่อวด อวดน้ำเนาะ อันนี้ อย่างหนาเลยครับ อ่าเป็น อ่าสมุนไพรนี้เป็นยาเป็นมีสรรพคุณทางยา รักษารักษาไอ้แบบว่าไอ้ โดนไฟไหม้เนาะ แบบว่ามันฮ้อนโดนไฟเนี่ยฮ้อน แล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปลนไฟเนาะ เอ่อลนไฟแล้วก็เอาบีบบีบเอาน้ำใส่แผล มันจะเย็นเนาะ แบบว่าหายไว อ่าอันนี้มันเป็นง่ายครับ ไอ้ต้นอันนี้นี่ ต้นใหญ่ละนี่ สูงขึ้นประมาณสัก หนึ่งเมตร ประมาณหนึ่งเมตรสูง สูงมาอีกนะครับ อ่าเนี่ยกำลังจะออกดอกครับ อ่าเป็นง่ายขนาดนี่ เออนี่ฮะ อันนี้เม็ด เมล็ดหลงลงมากับงอกออกมานี่ อันนี้ก็แม่นนี่นี่ แม่นหมดเลยครับเป็นง่าย นะ <coughs> ถ้าจะกำจัดเนี่ยต้อง ต้องไปเผาเนาะ ถ้าบ่เผานี่บ่บ่บ่ตายนะ อ่ะ เป็นสมุนไพร เป็นว่างว่าง ชนิดหนึ่งที่ว่ามีสรรพคุณทางรักษาแผลเนาะ แผลไฟไหม้ คือมันมันจะช่วยให้เย็นแล้วก็ อ่าหายไวครับ นี่นะ นี่นี่ต้น อ่าประมาณนี้ก็เนี่ยกำลังเริ่ม เริ่มจะ ออกดอก ครับต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งเมตร อันนี้หลายปีแล้วครับมัน งอกออกมาตามนี้ครับเนี่ย แม่นหมดเลยครับ นี่นะ เป็นว่าอันนี้ ว่านว่านเย็นเนาะยับว่านเย็น คือถ้าต้องต้องลนไฟนะครับ อันนี้ลนไฟแล้วก็ บีบเอาใส่บีบน้ำที่มัน อันนี้เนาะ หยดใส่แผลแล้วก็หรือจะเอาพอดพอดแผลก็ได้นี่ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะจะ เอาลงพอเนาะ ครับเดี๋ยว ลนไฟของพอเนาะ อันนี้เนาะลนไฟเนาะ นี่ มาลนไฟให้มันนิ่มเนาะ อวบน้ำ ถ้ามันนิ่มแล้วมันแบบว่าจะบีบน้ำออกง่าย อ่า เอาเครือนี้ก็นิ่มแล้วนะ ถ้าถ้าเรามีแผลก็ รอให้เย็นก่อนเนาะรอให้มันเย็น อ่าเครือนี้มัน ก็ต้นก็สูงถ้าต้นก็บ่สูงเท่าใดอันนี้ อ่าต้นนี้ก็ มัน เจ็ดสิบเซน อ่า ต้นนี้สูงต้นเดียวนี่ โรคใบหนาขนาด ใบหนา อ่านี่เนาะ ใบหนาอวบ อ่า อันนี้ อันนี้ใบเก่าใบแก่ อ่ะ งอกออกมาก็ปีครับมัน ต้นมันแบบจะตายนะมันอยู่เนี่ย ครับ คืออันนี้ นิ่มนี่ก็ บีบน้ำออกง่ายเนาะนี่ นี่เลยเนี่ย นี่น้ำ บีบอย่างนี้เลย นี่ อวบน้ำ หยดใส่แผลนี่เนาะสมมติว่าแผลไฟไหม้นี่มันจะ ต้องรอรอให้มันเย็นเนาะ เย็นแต่ๆแล้วก็บีบใส่แผล นี่เลยนี่ แล้วก็มันจะเกิดเย็นแล้วก็เอาใบอันนี้ก็พอก พอกที่แผลก็ได้นี่ มันจะหายบ่อยเนาะ เพราะว่านว่านเย็น รักษาแผลไฟไหม้ ถ้าใส่หยดใส่แผลแล้วมันจะ รู้สึกเย็นเนาะ แต่โดนไฟไหม้เนี่ยมันร้อนแสบ อันนี้ ว่านเย็น แต่ก็ต้องต้องรอให้ใบใบที่หล่นไฟแล้วเนี่ยมัน เย็นก่อนนะครับ รอสักครู่แล้วเย็นแล้วค่อยค่อยบีบเนาะ บีบดีเลยเนี่ย อันนี้ อันนี้สัตว์ที่พอไปไหนเนาะ มันบ่บ่มีแผลเนาะ <laughs> เป็นง่ายครับ เออ เอา เนี่ยครับเนี่ย ก้าน้อยๆเนี่ยไปปลูกก็ได้ ปลูกที่เย็นๆเนาะ แดด แดดรำไรนี่อยู่ได้เมิน ไม่ได้หลายปีนะ อันนี้ ที่จุดนี้ผมได้ตั้งใจเอามาปลูกนั่นเนี่ย ก็คือเอาเอาดินมาใส่ตรงนี้ก็ได้เม็ดมาตัว อ่าก็เลยเปลี่ยนขึ้นมาเนาะ อ่า อ่าสมุนไพรเย็นเนาะสมุนไพรยาเย็น ใส่แผลน้ำร้อนลวด หรือว่าโดนไฟไหม้ อ่ะ จะจะหายโวยแล้วก็เย็น ครับ อ่าวันนี้ก็มารีวิว สมุนไพรเย็น ได้อีกกันเนาะครับ ครับผม อ่ากดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ